นี่นี่ไงนี่ไง อังไม่รู้เป็นอะไร ข้ามละ วันนี้อยู่งาน Abu Gracia นะครับวันนี้เป็นงาน
ขออนุญาตแจ้งนักกีฬาทุกท่านนะครับ
แข่งปลารวมๆนะครับปลารวมคือ
สำหรับ ต้นนีเวียนะครับถ้าต้นนีเวีย 1และ 2นะครับไม่ทราบว่า
มีปลาทุกอย่างเลยมีในปลาที่มันอยู่ในน้ำกร่อยและน้ำทะเลนะครับปลาหมอปลาเก๋า
ท่านได้บัตรหมายเลข 20ซ้ำกันหรือเปล่านะครับ
ปลากระพงนะครับ แล้วก็มีรางวัลแยกนะครับปลากระพงปลาเก๋าปลาหมอ
ต้นนีเวีย 1และ 2นะครับ
นะครับที่หนึ่งก็30,000แต่ละ category
ขอความร่วมมือรบกวนเช็คดูบัตรประจำตัวด้วยนะครับว่าท่านได้บัตร
แล้วก็มีสามารถมีปลารวมและปลารวมมีอันดับเดียวนะครับก็เล่นถึงเที่ยงนะครับแต่ตอนเช้าเดี๋ยวเราจะตกปลากลับบ้านก่อนครึ่งชั่วโมงนะครับที่เขางาน
หมายเลข 20 ซ้ำกันหรือเปล่า ถ้าซ้ำกันเนี่ยให้นำบัตรมาเปลี่ยนนะครับ
Abu นะเป็นงานที่ใหญ่นะครับจัดขึ้นทุกปีแต่ที่ไม่จัดที่ทะเลเพราะว่ามัน
ต้นนีเวีย1และ 2 นะครับ ท่านได้บัตรหมายเลข20ไปซ้ำกันหรือเปล่านะครับ
ไม่สามารถ ทำคนได้เยอะๆแล้วก็ความสนุกก็จะน้อยลงเพราะปลามันหายากนะครับแล้วก็มา
แล้วก็จะมีโปรแวน1และ 2นะครับรบกวนเช็คดูบัตรของท่านด้วยนะครับว่าเป็นหมายเลข 20กับ 21 ใช่หรือไม่นะครับ
บ่อแต่ว่าบ่ออย่างเงี้ยมันก็ยากนะเพราะว่าปลามัน ตื่นคนนะครับก็ต้องไล่อุปกรณ์ไล่อะไรกันแล้วปลาใหญ่ด้วยนี้เตรียมอุปกรณ์มา6ชุด
ครับ
ลุย
รบกวนเช็คดูนะครับ
นะปลากินยังไงอย่างนั้นเลย
ถ้า 1กับ2สำหรับต้นนีเวียเนี่ย20ซ้ำ
ลุย แบบว่า
8.30 น.เปิด
อันนี้เขาสั่งเริ่ม bumper มาปะเนี่ยวันนี้
สลับเปลี่ยนกับ
เดี๋ยวเราใส่สโคก่อนนะครับสโค
ในบ่อแข่งนะครับนอกจากประเภทปลาชนิดปลา
จิกผู้ นะครับใจโร
มีอันเกยมีกระทงแดงลงมาแข่งด้วยใช่ไหม
จิกมีผู้มีเสียง นะครับสโคเล่นตัวใหญ่ก่อนแล้วเดี๋ยวเราตอนเช้าเราเปิดเกมเราจะเป็นคันใหญ่ๆนะครับ คันใหญ่เพื่อ ที่จะได้ปลาใหญ่ ชุดหนึ่งนะครับเราเป็น Muncher นะครับ Muncher ว่าจะใส่สีใสๆอยู่เพราะว่า น้ำมันใส นะครับสี เป็นลูกปลาสีขน ฮะนี่ฟูโล ก็จะประมาณ50ปอนด์ครับตกปลาหมอปลาเก๋านี่ Muncher เดี๋ยวมาแล้วมาแน่นอนนะครับใส่3ทาง ตาดนะครับคันนี้
ป้ายนะครับไม่ต้องนะครับป้ายบัตรประจำตัวด้วยนะครับว่าเป็นหมายเลขอะไรนะครับต้นนีเวีย1กับ 2 แล้วก็โปรแวน
เราต้องหาปลาหมอใหญ่ก่อนนะครับเพราะปลาหมอใหญ่มันมีอยู่ 15 ตัว นี่มีตั้งแต่10โลถึง15โลนะหาปลาหมอใหญ่เราใช้เหยื่อใหญ่ๆนะครับใช้สโกเป็นผู้ยานะครับอย่างนี้มีเสียง แบบสปิน เบ็ดนี้ไม่ต้องห่วง Mustad 6O นะครับ เราหาปลาใหญ่ก่อนปลาเล็กช่างมัน นะครับอยากได้ trophy มาให้ดูกันก่อน
เป็น4ที่ 0.00 น.หรือบ่ายโมงต้น เริ่มได้เลยครับ
โอ้ไม่คุ้มเลย เรากะได้ปลาเก๋าใหญ่แล้วได้ปลาเก๋าเล็กตัวนิดเดียวเอง โก้ โก้
ให้เข็มขัดด้วยนะครับ
ต้องใจ
และบัตรจากประเทศนะครับ
มีคนมาเบียด มันอยู่ตรงนี้มันอยู่ ไม่ได้อยู่ไกลเลยอยู่กำแพงขอบข้างๆเฮ้ยปลาเราสองตัวแล้วตอนนี้เขาตกเป็นช่วงตกปลากลับ ซ้ายปลามันปลาขวาชัดๆ
จะเข้าจนได้
เราอยากได้ปลาใหญ่ไซส์10นะครับเราจะมาอยู่เงียบๆกับน้ำมัน2คนคนอื่นได้ปลาอะไรไปช่างเขา
ไม่สนฮะ ไม่ใช่ไปล้างแขก
แล้วมาตกกันนานนะมั้ง
ไม่เอา
โอ้โหบินนี่มา มันทางของเรา พี่มานี่กันดีกว่า นี่มานี่กันดีกว่านี่ ไม่ต้องเอาปลาตีข้ามกัน ไม่ใช่เนี่ยนี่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 ไงนี่ไง มุดเด้มุดเด้ มุดเด้
เกมบ้างไหม
นี่ไงปลาหมอก็ตกอันนี้ ข้ามรหัส เฮ้ยพี่วีมันป่าค้างอะไม่รู้เป็นอะไร ข้ามรหัส
ตกมาไม่ได้
อุ้ย ระวังหลังระวังหลังระวังหลัง ดูคัน บางขุดซีรีส์ บางขุดซีรีส์
เออคันนี้มาดีกว่า
เต็มแรงแล้วใช่ไหม
เป็นไม้ทับไม้เดียวเลย
มันคือบางขุดซีรีส์
เอามันมีสูตร
วงแรกเข้าแล้วนะครับช่วงในช่วงนั้นนะครับ วิชาอะไร
มาแล้วมันเชอร์อุ้ย งานเนี้ย สงสัยจะตายมันเชอร์
เดี๋ยวเขาดูเอาไม่เชื่อผมฟังคำผมได้เลย
หมดเวลาครึ่งชั่วโมงแรกนะครับท่านใดไม่ได้อัดปลารบกวน
ถามตาเดียวตาเดียว
เราไปบันเทิงข้ามช็อตมาสรุปว่าเราอยู่ริมนู้นเราได้6ตัวนะครับคนข้างนอกได้อย่างมากก็ 7-8 ตัวนะก็ถือว่าเราผมว่าเราเลือกถูกทางนะถูกทางไหมเคียติ
ถูกสิ
ถูกนะเฮ้ยนี่เป็นเจ้าของบ่อชี้มาเป้าจังเลยเนี่ย
กับสภาพร่างกายของ
ตัวนี้กำลังเตรียมอุปกรณ์นะครับว่าเราจะเอาอะไรไปสู้ดีรู้สึกว่าอย่างที่บอกครับปลามันตื่นปลามีเป็นตันเลยแต่มันตื่นมากตื่นมากกว่าที่เราคิดไว้เยอะเลย คือมันไม่กินเลย มันไม่กินที่คิดหลายคนได้แค่ตัว2ตัวเองนะครับ เดี๋ยวเราจะ พยายาม นี่เดี๋ยวเราจะเล่นสปินนี่เลยนะครับ เราสร้างความแตกต่าง ใบสปิน มันเป็นหัวจิกใบสปินนะครับ เนี่ยปลาเก๋าปลาหมอชอบมาก เราจะเอาไว้เล่นตอนที่ปลามันไม่กินอย่างอื่นนะ <laughs> เราจะสร้างความแตกต่างตอนหลังปลารวมเขาต้องได้ครบ3ชนิดนะ ได้2ชนิดไม่ได้ต้องได้ปลาเก๋าปลาหมอ ปลากระพงครบ3ชนิดเลยตกตั้งแต่ 8:40 ยันเที่ยงนะครับแล้วก็ปลาเงินรางวัลเงินแสนเงินหมื่นเขาจะไปเล่นกันตอนหลังเที่ยงวันนี้เดี๋ยวตอนที่เขาเล่นปลาไซส์เล่นจุดทศนิยมสูงก็คือเลขท้ายเวลาเขาชั่งนั้นเลขท้ายต้องลงท้ายด้วย5 6 7 8 9อย่างเงี้ยได้ถ้า0 1 2 3 4เลขท้ายทศนิยมนะลงท้ายก็จะไม่ได้รางวัลนะครับแต่ตอนนี้เราเล่นปลารวมก่อนปลารวม3อย่างต้องได้3ชิ้นเลย
5 4 3 2 1เริ่มได้เลยครับ
โอ้ตัวแรกก็หลุดแล้วนี่ปลายิ่งหายากอยู่กิน <laughs> หลุดใช่ในตอนที่ตกเล่นๆครึ่งชั่วโมงแรกไม่หลุดเลยเนี่ยหลุดง่ายๆเลย ใต้เป็นปลาเก๋านะต้องกินแล้วตึ๊ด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  มันปรับเบรกแน่นวัดแรงๆหน่อยนะ อ๋อนี่คืนนี้นะครับ ได้หมดครับขอให้ปลามันกินก็พอ เอาแล้วนะมาแล้วนะตัวนี้นะ ขวานะขวานะขวานะ บอยบอยยก ตีดูดิไม่นิ่งเลยอ่ะ เข้าไปเข้าแล้วซ้าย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 นะซ้าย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 ตัวนะซ้ายตัวนะซ้ายตัวนะยกหน่อยนะยกนะซ้าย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 นะ อยู่หน้าแล้วขอโทษนะตัวนะ
10 โลกว่าครับตัวนี้
ฮะ
10 โลกว่า
สร้างสถานการณ์ไปงั้น จริงๆอ่ะแค่5 โล
มันอยู่ในน้ำมันบอก10ไว้ก่อน
เฮ้ย นี่มันสายสวายวะ ขวานะพี่ขวานะขวานะ ขวานะขวานะ
ทำไมต้องวัดดังด้วยเนี่ยฮะปลาไม่กินรู้เนี่ย
เฮ้ยซ้อมปลาแจกเหยื่อฟรีเว้ย มาแล้ว ไปถึงเหยื่อไม่พอ เอ้ย ปลาหมอมาแล้วเว้ย ขอบคุณครับ โอ้ยรวมหนึ่งปลาหมอใหญ่
สีส้มกับสีเขียว
กิโลโปเดี๋ยวลอกที่หลัง
ตัวนี้ครับโปกไป
4 โล
ฮะ
บัตรครับ ของใครพี่ทัพเหรอ
ครับ
โอทับส่งมา
5 6
โปทัพมา
เลย
3 4 2
3 4 2
หมอลูกผสม
หมอผสม 3.42 ไม่เข้านะครับ แต่เป็นปลารวมนะครับ
เขาเตรียมการเลยเนี่ย
ปลาอยู่ตรงกลางหมดเลยปลาไม่อยู่ใกล้ตื่นน้ำขุ่นมากเมื่อกี้นะ Muncher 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 เท่านั้น เอาไม่รู้ตกอ่ะ เฮ้ยมันกินไกล จะได้ไม่ต้องกันนั่นบ่อยไง ไม่มีโทษทีครับ อ๋อบ่อมันเอียงไม่เราตีเบี้ยวใช่ป่ะ บ่อแม่งเอียง <laughs> โอ้โหปลากินยากเว้ย ตอนนี้ได้คนละ2ตัวนะ 2-3 ตัวนี่แหละนำอยู่เราได้ตัวหนึ่งแต่ปลาหลุดไปแล้วหลายตัวเลย แต่ที่สำคัญคือวันนี้ต้องได้ปลาครบ3ชนิด แค่3ชนิด ไม่ต้องเยอะสุดแต่แค่3ชิ้นแล้วให้เยอะที่สุดแต่ถ้าได้ชนิดเดียวเยอะไม่ได้เหมือนกัน นี่สวิงนี่ นี่สวิงเนี่ย เฮ้ยความรู้สึกเหมือนเราตกกันตอนบ่ายเลยตอนเนี้ย เหมือนแบบประมาณสักบ่ายสองอะไรเงี้ย <laughs> ซ้ายขวา
สวิงบี้หมดแล้ว เหยียบกันทุกคน
มันไม่ได้เข้าเสาพี่มันก็อยู่ที่เดิมตั้งแต่ตอนที่มันกิน <laughs> ขวานะขวานะขวาตัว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 นะสายใกล้โทษนะขวา โทษเกี่ยวผมนี่แหละพี่ยกไปยกไว้ยกไว้โทษที ยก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 ไว้ยกไว้ยกไว้โทษทีโทษทีกอตึงกอตึงกอตึงหนึ่งรอบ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 หมุนหมุนหมุนรอบหนึ่ง
หมุนไหนหมุนไหน
หมุนขวาหมุนขวาเลาะอ้อมมาเลยพี่เออ เออ โทษทีโทษทีโทษที ตกได้อยู่ทีเดียวเนี่ย พี่ครับ พี่ครับ O2 ครับเราอยู่คนละค่ายกันแต่พี่หยิบสวิงหน่อยครับเมื่อวานอุตส่าห์ โอ้โห นี่สวิงอันนี้เขา มาตกทิปอะไรวะเนี่ย
เฮ้ยนี่เก่าสอนได้โถ
ฮะ ไม่อยากได้เก่ามุกเลยเนี่ยสองตัว
โทษทีนะพี่นะ
ไอ้ gripper ยี่ห้อนี้มันยังไงวะเนี่ย มาตานี่แหละนี่ ไม่ได้เรื่องเลยสองตัวสองชนิดเดียว สาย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 
โอ้โหได้เลยเว้ย
ทีเดียวกันเลย
ตาม
เมื่อกี้มัน
อ๋อตัวนี้ใหญ่กว่าตัวนู้น มีแต่ปลาหมอตัวนี้ใหญ่กว่านะเนี่ย น่าจะเกือบ5ได้นะ4กว่า
9เลยเป็นโลกับโล
เป็นไงติดไหม
โกงไงวะ
ติดอยู่ช่องนึงได้ปลารวม3ตัวแล้ว
นี่ครับ
ตัวเนี้ย
ของละทับโหเป๊ะเลย 5.00
เวลา9:10
อย่างนี้ไม่ได้ จะตกแต่ปลาหมอไม่ได้เราต้องได้ปลาเก๋าแล้วต้องได้ปลากระพงด้วยไม่งั้นไม่ได้ปลารวม
อันนี้ครบ3ชนิดแล้วใช่ไหมครับ
ครบแล้วครับมีเก๋ามีหมอมีกระพงครับนี่ครับ3ชนิด
มีลุ้นใช่ไหมอย่างนี้
ก็ต้อง <laughs> น่าจะเหมือนอย่างนั้นนะพี่
อันนี้คือเสี้ยนหนามชีวิตนะเราจะไปบ่อสวายแล้วก็เจอมัน นะเรามาเหยียบปลอมมันก็ตามเรามา <laughs> แล้วมันก็นำเราอยู่ มันคือเสี้ยนหนาม
เสี้ยนหนาม
มันคือเสี้ยนหนามชีวิต
จะตามเป็นเสี้ยนหนามพี่ตลอดไป
<laughs>
ตีไปใหม่แล้วเว้ยต้องตีใหม่เว้ย
เนี่ยมันจะได้แต่หมอเพราะตีอย่างเงี้ย
เสานู้นไม่มี เย็นเพื่อน มาเล่นไป
อุ้ย โอ้เกลียดเลยจริงๆถ่ายมันไหม ขออีกทีขออีกทีขอกล้องอีกทีขอกล้องอีกทีเดี๋ยวไม่หลุดเดี๋ยวไม่หลุดขออีกทีอุ้ย
ไม่ใช่ถวายนะ ชอบ
เพิ่มกินเหยื่ออะไรวะ
กินทุกเหยื่อพี่
ตีไปใหม่แล้วต้องตีใหม่
มันโดนแล้ววะ โอ้ย นึกว่าได้กระพงแล้ว
ทำอะไรครับ
ฮะเมื่อกี้ปันรวมมานำไงขึ้นนำปันรวมเลยเมื่อกี้ โอ้เสียดายมากเลยเมื่อกี้กระพงหายากอยู่ด้วยกระพงไม่อยู่ฝั่งนี้เลยมันอยู่ฝั่งนู้นเมื่อกี้กินเนี่ยกระโดดเลยแต่มันตัวใหญ่ไปหน่อย เสียดายมากเลยกระโดด เนี่ยดูดิสายถลอกมาเลยกระพงกินเมื่อกี้ อย่างเซ็งอ่ะเข้าคอเดี๋ยวตัดสายต่อก่อน
กระพงแล้ว มันไม่โดน
ปลาหมอไอ้ปลาเก๋าแน่ๆตัวนี้ โอ้ โหปลาเก๋าหลุดอุตส่าห์เปลี่ยนกินสีขาว อุตส่าห์ได้ปลาเก๋าหลุด4ตัวเนี่ยได้3หลุด4นี่ไอ้นี่คิดกินใกล้สุดคิดว่าจะได้ตัว มันกินหัวสาวจริงอ่ะ
กินแค่นี้แหละ
นี่ไงนี่ไงเนี่ยปลาเก๋าแน่ โอ้ไม่เก๋าแล้ว <laughs> นี่ไง5ตัวแล้วเนี่ย5ตัวหลุดไปดิ โอ้วัดย้ำอย่างแน่นน่ะ เฮ้ยเดี๋ยวก่อนแก้พันก่อน
ปลากินแล้วขอวัดทีขอวัดขอหน่อย
ไงวัดเสร็จปุ๊บอัดตั้งคันแป๊บนึงแล้วก็ค่อยปุ๊บคลายเบรกไง
ผมเบรกแข็งแม่งหลุดไป3-4 ตัว
ตอนแรกเบรกออกหลุดไง
นี่ผมมาเปลี่ยนเป็นเบรกอ่อนๆ
อ๋อมันคนละนี่กันนี่มัน3ทางอะผมเบ็ดตัวเดียวตัวเบิ่มเลย
มันเชื่อม
มันเชื่อมอย่างเดียว
มันเชื่อม
5ตัวไม่ได้เลย <laughs> ที่ได้มามันหลุดไปหมดเลยนะครับต้องได้ปลา3อย่างนะ กระพงเดี๋ยวเล่นกระพงนะเพราะว่าปลาเขาบอกไม่ค่อยกินแต่ว่าตอนนี้ เราต้องเลือกแล้วกระพงน่ากินปลักมากที่สุดนี่เป็นปลักลอยนะครับแล้วก็ใส่ที่7มันเบอร์6เอาแน่นอนเลยเราเคาะข้างๆนะกลางน้ำต้องโดนกระพงได้กระพงเสร็จเหลือปลาเก๋า เป็นบัสตาร์ดครับ นี่ไง ไอ้เกิล กันรีบมาเลย เฮ้ยสวิงไหมตีสวิงไหมพี่ตีมีป่ะเอาโอ้โหเมื่อกี้ยังมีสวิงอยู่เลยตอนนี้ไม่มีทันทีเลย ตอนนี้เกิลหาไปตัวนั้นตัวนี้จะเป็นกระพงตัวที่2นะที่ถ้าเกิดเราได้ขึ้นมาแต่ตัวแรกหลุดไปนะ ไม่หลุดหรอก ตัวนี้โอ้โหเต็มคอขนาดนี้แหมโอ้โห นี่อมันโดไม่ได้ครับโอ้นอกจากไปเป็นดาราดังแล้วยังน้ำใจยังดีขนาดนี้นี่อมันโดโอ้โห twin turbo กอสุดๆอะไรนะคุยเลยนะคุยเลยนะ
เอานิดนึงเอานิดนึง
twin
ตุย
twin กอจอจังเลยไม่มีขายนะครับเขาด่ากันอยู่ใน Facebook นะครับ นี่ อ่ะ โอ้โห ฮะ ปลายางขอยับเลย ฮะ หลุด4ตัวไงอัดหลุด อยากได้มั่ง อยากได้มั่งเลยปลาเก๋าเหลือปลาเก๋าเนี่ย ข้างๆบ่อ
กระพง306
เลขสูงติดเลขสูงเลขสูงนะ TG77 ช่วยเราได้ นะครับได้กระพงแล้วเหลือปลาเก๋าอย่างเดียว นะเหลือปลาเก๋าอย่างเดียว ได้นะกี่ตัวแล้วนะ กี่ตัวแล้วนะ
3ครับ
สามไอ้สามเท่ากันเลยว่ะ
3เท่า
แต่รุ่นอะไรอยู่อ่ะ แต่ขึ้นหลังไม่สนอ่ะแต่รู้ไหมเนี่ยว่ามีรางวัลเดียวเนี่ยปลารวมไม่เพิ่งรู้ไล่กันอยู่ในพี่ปลารวมแล้วนี่คิดว่าโอ้นี่น่า
ไม่รู้ นึกว่ามี 3 รางวัล
เคร่งเครียดเลยนะรู้ว่ายังไงก็ติดใช่ป่ะแล้วยังไงก็ติดเนี่ยฝันสลายดีนะเนี่ยไม่ให้เป็นฝันสลายหน้าตาช่าง
โอ้
ปลารวมมีรางวัลเดียว
นึกว่ามี3รางวัลโอ้โหตายแล้วนึกว่าชิวๆติดอยู่
ติดอยู่
ไม่เป็นไรได้3 ชนิดแล้วที่ไหนได้
ติดที่ไหน
มีรางวัลเดียว
อันนี้แนะนำนะครับอันนี้คือเสี้ยนหนาม เสี้ยนหนามไปสวายก็เจอ ไปสวายก็เจอ ปลาบ่อปลารวมอะไร ปลาเหยื่อปลอมก็เจอ แล้วเป็นไง
11:47 นาที
ผมก็บอกงั้นพี่เปิดไปเลย
ใกล้เวลาได้พักทานอาหารเที่ยงแล้วนะครับ
10 นาที
<laughs> คุณพ่อบอกใครหิววางเบ็ดก่อนได้นะครับมานั่งพักก่อนนะครับ
คุณรูดตรงนี้แม่ง
อาหารโต๊ะจีนพร้อมหรือยังเอ่ย พร้อมยังจ๊ะพร้อมแล้วเนาะอีกประมาณ10 นาทีนะครับ ตอนนี้ทีมงานโต๊ะจีนพร้อมแล้วนะครับเป็นว่ายังไม่ลงโต๊ะนะครับ
กระพงติดไหมครับเนี่ย
ใครจะ
อะไรมองตาม มองขึ้นลงขึ้นลงตามเจ้าไงพี่ มันมีอะไร
5 นาทีสุดท้าย5 นาทีสุดท้ายนะครับสำหรับการแข่งขันช่วงเช้านะครับ หมดเวลานะครับ
ยังไม่ครบ3ชนิดเลยลมแรงมาก
นี่มันอะไรกัน เฮ้ยรอบใช้เว้ย นะครับสรุปวันนี้นะครับพลาดไปนะครับปลารวมนะครับไม่ได้ทำหลุดเยอะไปหน่อยนะครับหลุด5ตัวแต่รู้แน่นอนเป็นปลาเก๋านะเพราะมันกินใกล้ลักษณะปลามันกินใกล้4ตัวที่หลุดไปเป็นปลาเก๋าหมดเลยนะแล้วก็คงหลุด1ตัวปลารวม5ตัวนะครับแต่ว่าเราได้แค่3ตัวหลุดไปถึง5ตัวแต่เป็นธรรมดานะครับงานแข่งนะทุกคนก็มีพลาดมีหลุดอยู่แล้วแต่ว่าเราหลุดเยอะไปหน่อยนะเลยไม่ได้
ทีมงานกบินบุรี Fishing ครับเรียนเชิญนะครับที่ได้รับของรางวัลนะครับมาถ่ายรูปกันก่อนเร็ว มาเลยครับมาเลยครับมาเลยครับ
ติดรางวัลปลารวมนะครับแต่ว่าสุดท้ายก็ได้มานะครับได้อันดับที่5นะครับปลากระพงต้องขยี้ไปหามาตอนนั้นปลาเริ่มกินยากแล้วนะครับต้องเอาคันมาให้พอนะครับกับอุปกรณ์ที่เราใช้ถึงเอาคันมาถึง7คันนะครับแต่จริงๆจะใช้ประมาณสัก4คันขึ้นอยู่กับสถานการณ์นะตอนยกข้ามรหัสเนี่ยก็ใช้คันไอรอนแมนนะครับ
เรียนเชิญนะครับท่านที่ได้รับของรางวัลเลยครับมาถ่ายรูปรวมกันก่อนเร็วครับเสียเวลาอีกแป๊บหนึ่ง
4ท่อน5 ท่อนนะครับ 48 นะยกข้ามรหัสได้ที่ตอนยกข้ามรหัสไม่หลุดนะ
ไม่ต้องก็ได้ครับนะเอาแค่นี้ก็ได้ครับด้วย
แต่ตอนที่เราจะเอาจริงๆอ่ะ
ในส่วนของถ้วยรางวัลนะครับดูวันที่และอย่าแปลกใจนะครับเพราะถ้วยเราเตรียมไว้ตั้งแต่ปีที่แล้วนะครับโดนเลื่อนมา <laughs> โดนเลื่อนมานะครับแต่ถ้วยเราได้จัดทำไปแล้วนะครับเพราะฉะนั้น
การปลาค่อยๆอัดอ่ะดันหลุดไปตั้ง 5 ตัว นะครับ ที่ได้กระพงอ่ะตัวที่ได้รางวัลก็คือเราเปลี่ยนเป็นคัน87นะครับเป็นคัน7 ฟุตนะครับเอามาเคาะปลักได้นะครับอาเรีย 87 นะครับแต่ตอนนี้กอปยางอ่ะกอมันเชอร์จะเป็นคัน
วันที่เดือนปีพศก็เลยจะไม่ตรงกับปัจจุบันนะครับ ก็คงไม่ว่ากันนะครับเรียนเชิญครับเรียนเชิญครับมาถ่ายรูปร่วมกันครับ
12-25นะครับเพราะว่า เราต้องเจอปลาหลายแบบหลายไซส์นะครับก็เลยเอาคันนี้หนักหน่อยนะครับ
ก็ต้องขอกราบขอบพระคุณนะครับป๋าออสขาวแดงนะครับที่วันนี้
ก็ ฝากไว้ด้วยนะครับกับ อุปกรณ์พวกนี้นะใช้ให้เหมาะสมกับเหยื่อนะครับบางอย่างมันจะเบาไปบางอย่างหนักไปไม่เหมาะกับเหยื่อนะครับตัวนี้ก็มันเชอร์มาเร็วนี้แน่นอนนะครับใส่กับ
มากับครอบครัวนะครับสละเวลามาร่วมสนุกมาร่วมมอบของรางวัลรวมถึงนำปลามาลงให้เราตกด้วยนะครับ
Mustad ซอสซิมที่77นะครับกรอทุกปลาแน่นอนนะครับก็ฝากไว้ด้วยนะงาน Abu นะเจอกันได้ทุกปีนะครับ
และเดือนมิถุนายนที่จะถึงนี้นะครับเรียนเชิญทุกท่านที่สนใจเกมหนักๆอย่างนี้นะครับ
บอกเลยว่า ตกปลา3 ชนิดไม่ง่ายนะครับทุกอย่างมันมีพฤติกรรมของมันมีอะไรที่แตกต่างต้องไล่ให้เจออุปกรณ์ต้องให้พร้อมนะครับอย่าลืมกด subscribe และกดติดตามนะครับแล้วเดี๋ยวมาเจอกันครั้งหน้าครั้งนี้ก็
ที่บ่อของป๋าออสเขาแดงนะครับ ติดตามข่าวสารได้นะครับเดี๋ยวเราจะมีแจ้งให้ทราบนะครับเดือนมิถุนายนส่วนจะเป็นวันที่เท่าไหร่นั้น
ที่ 555